บทเรียนออนไลน์ วิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โดยครูจินดาพรนวลนุช เรื่อง บทอาขยาน บทอาขยานคืออะไร วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันนะคะ บทอาขยานเป็นบทท่องจำของภาษาไทย ที่ว่าด้วยเรื่องเกี่ยวกับการใช้คำให้ถูกต้อง ตัวอย่างโคลงกลอน บทอาขยานบางบทยังได้สอดแทรกข้อคิดและคติสอนใจเอาไว้ด้วย ค่ะ ก่อนอื่นนักเรียนมาตอบคำถามคุณครูก่อนนะคะ นกอะไรเอ่ย สีดำทั้งกายา ร้องกากากังวานไกล นักเรียนคิดว่าคำตอบคืออะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ คือ กาดำ เอ๊ะ กาดำจะเกี่ยวข้องกับบทอาขยานอย่างไร เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูมีเนื้อเรื่องแล้วก็มีนิทานสนุกๆมาฝากเด็กๆนะคะ กาหรือกาดำ กาเป็นชื่อนกชนิดหนึ่ง พบเห็นได้หลายถิ่นของโลกและในประเทศไทย เสียงร้องกากาน่าจะเป็นที่มาของการเรียกชื่อว่ากา และยังนิยมเรียกว่า อีกา หรือกาดำตามสีขน คนไทยคงติดตาขนสีดำสนิทของกา จนกล่าวเป็นสำนวนเปรียบเทียบคนใจดำว่า ใจดำเหมือนอีกา กาสามารถสื่อสารทำท่าทาง ทำเสียงร้องได้แตกต่างตามที่ต้องการ และเลียนเสียงคำพูดได้ดี ไม่แพ้นกขุนทอง คำว่าใจดำเหมือนอีกา เปรียบเปรยได้กับคนที่เห็นแก่ตัว ไม่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ หรือไม่มีน้ำใจ เอาละค่ะเด็กๆ ก่อนที่เราจะไปฝึกท่องบทอาขยานกันนะคะ ให้นักเรียนไปชมนิทานสนุกๆที่คุณครูนำมาฝากก่อนนะคะ
นิทานเรื่อง นกกากับเหยือกน้ำ วันหนึ่งในฤดูแล้ง น้ำตามหนองน้ำและลำธารต่างก็แห้งขอดลงไปหมด มีกาตัวหนึ่ง ซึ่งยังไม่ได้กินน้ำแม้แต่หยดเดียวเลยทั้งวัน มันกระหายน้ำเป็นอย่างมาก จนแทบไม่มีเรี่ยวแรงจะบินไปไหนได้อีก รู้สึกคอแห้งสุดๆไปเลย อากาศร้อนๆอย่างนี้ บ่อน้ำก็แห้งหมดแล้ว ฉันจะไปหาน้ำที่ไหนดื่มละเนี่ย เจ้ากาบินวนไปวนมาอยู่บนฟ้า เพื่อที่จะมองหาแหล่งน้ำ แต่จนแล้วจนรอด มันก็ไม่พบบ่อน้ำสักบ่อ มันจึงบินมาเกาะที่กิ่งไม้เพื่อหาที่พักเอาแรง ปีกของฉันแทบไม่มีแรง ฉันหิวน้ำเหลือเกิน แต่โชคดีที่มันบินมาเกาะที่ต้นไม้ต้นนี้ มันเผอิญเหลือบไปเห็นเหยือกน้ำใบหนึ่งตั้งอยู่ใต้ต้นไม้ เจ้ากาไม่รอช้ารีบบินลงไปดูในทันที <laughs> ในที่สุดฉันก็เจอน้ำแล้ว ดีใจจังเลย <laughs> แต่เจ้ากาก็พบว่าเหยือกน้ำใบนั้นทั้งสูงและมีปากแคบ โดยภายในเหยือกนั้นก็เหลือน้ำอยู่น้อยเต็มที กาจึงครุ่นคิดหาวิธีการที่จะกินน้ำในเหยือกนั้น ทำยังไงนะ ฉันถึงจะกินน้ำในเหยือกนี้ได้ โอ้ย อยู่ใกล้แค่นี้แท้ๆ แต่มันก็ต้องมีทางสิ เอ๊ะ จะทำยังไงดีนะ เจ้ากาทั้งพยายามแหย่จะงอยปากของมันลงไป ไม่ถึง ไม่ถึง ยังไงก็ไม่ถึง พยายามผลักเหยือกน้ำให้ล้มลง แต่มันก็ไม่มีเรี่ยวแรงพอ นี่แน่ นี่แน่ ล้มสิ ล้มสิ โอ้ยเหนื่อยจังเลย ไม่ว่าจะวิธีใด จนแล้วจนเล่า มันก็ยังไม่สามารถกินน้ำในเหยือกได้สักที ฉันเหนื่อยแล้วนะเนี่ย ถ้าฉันนะตัวเล็กๆเท่าเจ้ากรวดพวกนี้ ก็คงจะบินลงไปในเหยือกได้แล้ว โธ่ เจ้ากรวดน้อย เจ้าก็คงหิวน้ำเหมือนกับฉันสินะ เจ้ากาคิดน้อยใจว่า ถ้ามันตัวเล็กเท่าก้อนกรวด ป่านนี้คงเข้าไปในปากแคบๆของเหยือกได้ มันจึงลองคาบกรวดหนึ่งก้อน แล้วใส่ลงไปในเหยือก เอ๊ะ ดูสิ เมื่อฉันคาบกรวดใส่ลงไปในเหยือก น้ำในเหยือกก็เพิ่มสูงขึ้น แล้วถ้าฉันเอากรวดหลายๆก้อนใส่ลงไปละก็นะ น้ำต้องเพิ่มสูงถึงปากเหยือกแน่ๆเลย เมื่อคิดได้ในที่สุด มันก็ตัดสินใจไปคาบก้อนกรวดมาใส่ลงไปในเหยือกทีละก้อน ทีละก้อน จนระดับน้ำภายในเหยือกค่อยๆสูงขึ้นถึงคอเหยือก แล้วกาก็ได้กินน้ำในเหยือกนั้นอย่างสมใจ ชื่นใจจังเลย จะว่าไป ฉันเนี่ยก็เป็นกาที่ฉลาดเหมือนกันนะ <laughs> นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การใช้สติปัญญาย่อมค้นพบหนทางแห่งความสำเร็จ
ชมนิทานไปแล้วสนุกไหมคะนักเรียน อีกาในนิทานนะคะมีความฉลาดนะคะ รู้จักใช้ไหวพริบในการแก้ไขปัญหา ทีนี้เด็กๆก็มาเรียนรู้เกี่ยวกับการท่องบทอาขยานต่อนะคะ การท่องบทอาขยานสามารถอ่านได้2แบบ แบบที่1อ่านแบบทำนองเสนาะ ดังตัวอย่างที่คุณครูจะนำมาให้นักเรียนรับฟังนะคะ แบบที่2อ่านแบบร้อยแก้ว ก็เหมือนกับการอ่านหนังสือทั่วไป เด็กๆชั้นเล็กๆ เรามาฝึกอ่านแบบร้อยแก้วกันนะคะ ในบทอาขยานนี้มีอยู่ในหนังสือวรรณคดีลำนำนะคะ เด็กๆสามารถเปิดหนังสือประกอบไปด้วยนะคะ เปิดหนังสือหน้าที่4ค่ะ เด็กๆจะเห็นบทอาขยานแบบนี้นะคะ เมื่อเจอแล้วเด็กๆลองมาฝึกท่องไปพร้อมกับคุณครูก่อนนะคะ กาเอ๋ยกาดำ รู้จำรู้จักรักเพื่อน ได้เหยื่อเผื่อแผ่ไม่แชเชือน รีบเตือนพวกพ้องร้องเรียกมา เกลื่อนกลุ้มรุมล้อมพร้อมพรัก น่ารักน้ำใจกระไรหนา การเผื่อแผ่แนะพ่อหนูจงดูกา มันโอบอารีรักดีนักเอ่ย ไม่ยากใช่ไหมคะ นักเรียนลองฝึกอ่านบ่อยๆ ท่องบ่อยๆนะคะ แล้วเราก็จะจำได้ หลักในการฝึกท่องนะคะ ให้นักเรียนเปล่งเสียงให้ดังพอประมาณนะคะ ท่องด้วยน้ำเสียงที่ชัดเจน ออกเสียงตัวรอเรือลอลิงควบกล้ำให้ถูกต้องนะคะ ท่องให้ถูกจังหวะและวรรคตอน ต่อไปจะเป็นตัวอย่างการท่องแบบทำนองเสนาะนะคะ
บทอาขยาน
เด็กๆไปฟังกันเลย
กาดำ กาเอ๋ยกาดำ รู้จำรู้จักรักเพื่อน ได้เหยื่อเผื่อแผ่ ไม่แช่เชือน รีบเตือนพวกพ้องร้องเรียกมา เกลื่อนกลุ่มรุมล้อม พร้อมพรัก น่ารักน้ำใจ กระไรนั้น จงเผื่อแผ่แน่พ่อหนู จงดูกา มันโอบอารีรัก ดีนักเอ่ย
เป็นอย่างไรบ้างคะ การท่องบทอาขยานแบบทำนองเสนาะไพเราะไหมคะ นักเรียนคิดว่าง่ายหรือยาก นักเรียนชอบท่องแบบไหนให้นักเรียนฝึกท่องนะคะ ต่อไปเป็นประโยชน์ของการท่องบทอาขยานนะคะ 1. ฝึกความจำซึ่งเป็นสิ่งสำคัญยิ่ง เพราะมนุษย์ต้องอาศัยความจำเพื่อเป็นเครื่องมือในการคิดวิเคราะห์ คิดสังเคราะห์นะคะ 2. เป็นการฝึกวินัย เพราะการจะท่องให้จำได้ต้องมีวินัย หมั่นฝึกหมั่นท่องอยู่เสมอ 3. เป็นการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ 4. อนุรักษ์วัฒนธรรมไทยทางด้านภาษาให้คงอยู่ตลอดไป สำหรับการบ้านวันนี้นะคะ นักเรียนไม่ต้องไปบันทึกลงในชีทหรือสมุดนะคะ คุณครูให้งานนักเรียนก็คือ ให้นักเรียนไปฝึกอ่านบทอาขยานที่มีอยู่ในหนังสือวรรณคดีลำนำ และฝึกอ่านเนื้อเรื่องในบทที่ 1 บทดอกสร้อยแสนงามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอจบ การเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ